ละครน้อยลงแน่นอนครับ พวกเราก็จะตกงาน <laughs> ซึ่งซึ่งมันก็ต้องดิ้นกันออกไปครับ แต่ไองานละครเราทิ้งมันไม่ได้เพราะว่าใจเรารักเยอะครับ มีผลกระทบเยอะครับในความคิดเห็นของผมนะ อันนี้คือความคิดเห็นของผมเองนะครับ ซึ่งตอนนี้ที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะขึ้นว่าละครไทยเนี่ย มีคนดูเริ่มน้อย ตั้งแต่มีซีรีส์จากทางต่างประเทศเริ่มเข้ามาคนก็หันมานิยม ซีรีส์แต่ผมอยากจะบอกไว้ไว้อย่างนะครับ คือละครไทยเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยไม่เป็นรองใครเลย เพราะว่าด้วยตัวผมเองเนี่ยสัมผัส บรรยากาศในกองถ่ายและในแต่ละวันที่มาเนี่ย ทำกันบ้านกันหนักมาก ทุกคนตั้งใจทำไม่ได้ตั้งใจแค่ว่าวันนี้เราจะมาเล่นแค่เป็นหน้าที่แล้วเราก็กลับบ้านไปพักผ่อน ทุกคนตั้งใจที่อยากจะทำผลงานชิ้นนี้ให้มันออกมาให้ดีที่สุดเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้เข้ามาดูกัน และผมเชื่อว่าถ้าทุกคนได้รู้ว่า อของคำว่านักแสดงที่เราได้ ตั้งใจถ่ายทอด ตรงนี้ออกมา ผมอยากให้ทุกคนนะครับสนับสนุนและให้กำลังใจละครไทย กันทุกๆช่องทุกๆค่ายทุกๆเรื่องที่มีที่เขาออกไปเพราะว่า เมื่อก่อนเนี่ยผมเป็นผู้เล่น พอผมได้มี บทบาทในการ ออกแบบดีไซน์ เกี่ยวกับ co-director มีเป็นผู้ช่วยหรือว่าได้ทำอะไรในเกี่ยวกับ วงในเนี่ย เราเริ่มเริ่มเริ่มรู้สึกว่า ยากมากแล้วพวกพี่ๆเขาต้องขยันในการตื่นมานั่งจดนั่งทำนั่งหาข้อมูลอะไรมาเพื่อให้กับพวกเราได้ดูกัน แต่ว่าละครเวลาที่มันออกมาเนี่ยเป็นเพียงแค่ไม่กี่นาทีกี่วิ แล้วมันก็ผ่านไปแต่ในการถ่ายทำของพวกเราจริงๆใช้เวลาเป็นวันๆเลยครับยังไงอยากให้พี่น้องประชาชนนะครับคนไทยนะครับแล้วก็พี่ๆเพื่อนๆนะครับ ยังไงก็ติดตามละครไทยกันด้วยนะครับอยากให้ละครไทยของเราหายไปและให้ เอ่อเป็นซีรีส์ทาง จากต่างประเทศได้เข้ามา และทำให้ละครเราหายไปเลยนะครับยังไงอนุรักษ์ละครไทยเราไว้มันอยู่คู่กับเรามานานแล้วแล้วก็อยากให้ทุกคนนะครับ ติดตามและให้กำลังใจกันนะครับถ้า ละครน้อยลงแน่นอนครับพวกเราก็จะตกงาน <laughs> มันเป็นมันเป็นธรรมดาอยู่แล้วครับจริงๆแล้วบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยคุณเล่นละครนะคุณรวยคุณมีตังค์มีอะไรอยู่แล้วจริงๆแล้วเรื่องพวกนี้ผมบอกได้เลยนะครับ ถ้าไม่มีใครได้ได้เข้ามาสัมผัสในวงการนี้จริงๆแล้วทุกคนจะไม่รู้มันจะมองกันตรงกันข้าม คุณอาจจะมองว่าเอ้ย บางคนอาจจะมีเขาอาจจะมีมันอยู่แล้วรุ่นพ่อรุ่นแม่เขาเขาอาจจะมีหรือเขาอาจจะมีธุรกิจของเขาอยู่แล้วที่เขาทำธุรกิจเจริญเติบโตมานะครับละครก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ก็คือเหมือน เหมือนผมเป็นพนักงานประจำเหมือนผมไปโรงเรียนที่จะต้องตื่น ตีห้าไปถึงกองหกโมงเช้านั่งทานข้าวเจ็ดโมงแปดโมงเริ่มทำงาน เหมือนกันเลยครับแล้วก็ได้อัตราการว่าจ้างก็คือ เอ่อก็เป็นเคส by เคสไปแล้วแต่นะครับความสามารถในแต่ละเรื่องมันก็จะไม่ต่างกันแต่ผมบอกได้เลยว่ามันไม่ได้ทำให้แบบรวยฟู่ฟ้าหรือคุณจะได้แบบมีอะไรที่ที่เป็นกอบเป็นกำแน่นอนครับก็คือพนักงานคนหนึ่งดีๆนี่เองนะครับเขาจ้างเราก็ไปครับแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่มีใครดูเลยแล้วค่ายผลิตละครน้อยแล้วเขาจำกัดตัวละครอันนี้ตกงานครับ <laughs> อันนี้ผมพูดตรงๆเลยนะครับอย่าโกรธผมกันนะฮะ ก็เวลาผมถ่ายละครเนี่ยมันมันจะมันมันอาจจะไม่ใช่ภาพยนตร์ที่จะแบบว่าเป็นคิววันต่อวันแล้วได้แต่ถ้าเป็นละครถ้ารับเป็นเรื่องอย่างเงี้ยอย่างอย่างเป็นตอน อันเนี้ยเกือบปีนะ ใช้เวลาเกือบปีนะพี่เร็วสุดแปดเดือน กว่าจะได้เงินแต่ในทุกๆเดือนนะเราก็ต้อง support ตัวเองออกไป support ตัวเองออกไปเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราชอบมันเป็นสิ่งที่เรารักเรามันก็จะเป็นเหมือนงวดชนงวดจากละครเรื่องนี้เรามาโปะอันนี้ไปทำงานแต่ถ้าเกิดเราถ่ายอันนี้ละสมมุติว่าเราถ่ายละครตัวแรกตัวที่สองเราไม่มีเราก็เหมือนกินบุญเก่าอ่ะ เรานักแสดงทุกคนเขาก็เลยต้องออกมาเอ่อทำธุรกิจของตัวเองแต่ละคนก็ขายครีมขายเสื้อเสื้อผ้ารองเท้าแล้วแต่ใครจะทำอะไรก็แล้วแต่แล้วแต่ถนัด ความถนัดของแต่ละคนไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยผมเองก็ยังมีธุรกิจส่วนตัวเล็กน้อยไว้ไม่งั้นผมก็ก็หนักเหมือนกัน ซึ่งซึ่งมันก็ต้องดิ้นกันออกไปครับแต่ไองานละครเราทิ้งมันไม่ได้เพราะว่าใจเรารักไม่ได้เล่นเพราะว่า เพราะว่าอยากจะไปได้แบบอยากจะไปโอ้โหต้องการไอไอเงินค่าว่าจ้างเนี่ย มันมีตอบแทนให้เราเพราะว่ามันก็มันก็เป็นผลดีอยู่แล้วครับแต่ว่าด้วยด้วยใจที่เราเล่นเนี่ยคือใจเรารักจริงๆแล้วเราเวลาที่ผมอยู่คนเดียวหรือไม่ได้ออกมาทำงานเดี๋ยวผมเป็นโรคซึมเศร้า <laughs> ผมเหงา พ่อก็บวชเป็นพระ แม่ก็ไม่มีผมก็เหงาจะไปไหนวะอะไรอย่างเงี้ยก็เออก็ต้องสิ่งเดียวที่จะทำให้ผมไม่เป็นโรคซึมเศร้าก็คือผมได้ออกมาปลดปล่อยได้มาใช้ความสามารถที่ตัวเองมีอะไรอย่างเงี้ยครับบ้าๆบอๆไปอะไรอย่างเงี้ยครับ โอ้โหเยอะเลย มันมันหลายค่ายหลายช่องหลายผู้จัดที่ผมรู้แต่ว่าผมผมไม่เอ่ยนามเยอะเยอะครับมีผลกระทบเยอะครับคือจริงๆแล้วอ่ะ เราเราก็ต้องมองคำนึงถึง ถึงถึงบริษัทถึงแต่ละค่ายจริงๆด้วยเพราะว่าเขาก็ ขนาดเขายังมีผลกระทบขนาดนั้นน่ะแล้วเราเป็นเราเป็นแค่มดตัวเล็กๆเป็นเป็นเป็นแค่เอ่อส่วนหนึ่งที่ ที่เข้าไปร่วมงานนะเขาก็ต้องมีเรื่องที่ เนาะเขาก็มีเรื่องอยู่มันต้องให้กำลังใจกันครับมันก็ต้องเกิดมาจากการที่ เรามาช่วยกัน ดูหนังไทยให้เยอะขึ้น พี่ๆน้องๆมาช่วยกันเสพทำให้มันติดชาร์ตติด top สิบหรือทำอะไรก็ได้ให้ ให้เขามีความรู้สึกว่าเออถึงมันจะแบบ ไม่ได้กำไรมากมายแต่ก็ไม่ได้ขาดทุนหรืออาจจะเสมอตัวแต่ว่ามีคนดูเยอะ เขาอาจจะมีกำลังใจ แต่ถ้าแต่ถ้าทุกคนถอดใจกันหมดผมผมเหงาครับ <laughs> ผมอาจจะเป็นโรคซึมเศร้าได้ครับผมผมผมรู้สึกว่าผมให้กำลังใจทุกส่วนเลยเพราะถ้าถ้าถ้าผู้หลักผู้ใหญ่เขาใจฟูเขาเขามีพลัง ผมก็ได้ไปทำงานครับผมก็ไม่เหงาจริงๆแล้วอ่ะมัน ขนาดตัวผมเองเนี่ยเราผมก็พูดตามตรงบางทีผมก็ยังดูซีรีส์
ขาดตรงไหนทำไมเสน่ห์มันไม่ไม่มีเหมือนเขา
เกาเหลาเกาอะไรอยู่ผมก็มันมันมัน ไม่ไม่ด้วยตัวตัวตัวละครอะอย่างอย่างผมชอบจีจงซอกเงี้ย มันก็หล่อผมเป็นผู้ชายนะผมไม่ได้เป็นเกย์นะผู้ชายร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมก็ยังมองความน่ารักความทะเลนความหล่อความอะไรที่มันเราก็ยังรู้สึกว่าเออมันน่าติดตามจริงๆก็ไม่ได้ตั้งใจดูหรอก นั่งกินมาม่าแล้วก็ดูมันผ่านแล้วก็เอาคันนี้เพลินนะนะ ไปหนึ่งตอนสองตอนสามโอ้โห เกือบสี่สิบกว่าตอนนะบ้าบอผมก็นั่งดูอะไรวะเนี่ยจนผมก็ดูจนจบก็ตั้งหน้าตั้งตาคราวนี้มันติดไปเองในปริยายมันก็เลยทำให้คน คนมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกครับจริงๆมันก็สลับกันดูก็ได้แต่ว่าก็ซีรีส์เนี่ยมัน เขาก็อาจจะลงตามช่องต่างๆเนาะ เราก็แค่เพียงกดปุ่มเข้าไป จะดูย้อนหลังหรือดูวันไหนก็ได้แต่ไอละครไทยเนี่ยสิที่จะออกตามเวลาตรงเป๊ะๆเลยเนี่ยอยากให้มาดูตรงนี้ก่อน มาดูกันก่อนผมเหงาเดี๋ยวเป็นโรคซึมเศร้า คือไม่ต้องดูผมก็ได้ดูใครก็ได้ที่ก็ที่ที่ละครที่แต่ละช่องแต่ละค่ายที่พี่สนใจในเนื้อหาที่มีความรู้สึกว่า มันตรงกับยีนที่พี่อยากจะดูอะ ดูจนให้จบพี่ ทำให้เรทเขาขึ้น พอเรทเขาขึ้นคราวนี้แหละนักแสดงไม่ตกงานแล้ว <laughs> ผมอาจจะพูดตรงเกินไปนะครับแต่ก็แต่ก็มันก็จริงอ่ะมันก็คือเรื่องจริงทั้งหมดครับผมจริงๆแล้วก็มันถัวเฉลี่ยกันไม่ได้นะ เออจริงๆแล้ว จะถามใจผมว่าอย่างบางทีมีละครไทยมาเงี้ยแล้วผมติดอิสรีซีรีส์นี้อยู่ผมก็ ก็ยังอยากจะดูให้จบอ่ะ แต่ถ้าเรา นะนึกถึงว่าเออไอเนี่ยดูตอนไหนก็ได้เดี๋ยวค่อยกดเข้าไปดูแต่ว่าไอไอเวลาเนี่ยถ้ามันกดรีรันย้อนหลังมันก็มันก็ได้เหมือนกันแต่ว่า เราอยากให้ดูตอนที่มันตรงเวลาเลยอ่ะมันจะมันจะมันมันจะเป็นอะไรที่มีกำลังใจมากย้อนหลังเผลอๆเดี๋ยวไปไปติดซีรีส์เรื่องอื่นอีกก็ไม่ได้มาดูกันอีก คราวนี้ก็วุ่นเลยก็จะเนี่ยเห็นไหมล่ะ นี่แหละเออจริงๆมันก็ไม่ใช่เรื่องเรื่องผิดหรือถูกนะเพราะว่าคนเราก็ ก็อยากจะดูอะไรก็ได้มันมันสิทธิ์ของเขาอ่ะจริงนะครับแต่ว่า คือผมไม่ได้ขออะไรเยอะพี่ อย่าเพิ่งให้ผมตกงานนะครับขอกำลังใจแค่นั้นแหละพี่แล้วก็ขอให้พี่ๆผู้หลักผู้ใหญ่เขาแบบ มีแรงมีกำลังใจ เอ่อฟันฝ่าวิกฤตนี้ผมถือว่ามันเป็นวิกฤตที่ มันไม่ใช่แค่ละครอย่างเดียวนะพี่มันทุกวิกฤตนะฝากพี่ๆน้องๆแล้วก็แฟนๆนะครับ คนไทยทุกท่านนะครับให้กลับมาดูละครไทยนะครับเพราะว่าละครไทยยังยังมีเสน่ห์ยังมี ความเป็นไทย ยังมี ตัวละคร ที่ยังน่าติดตามหลายๆบทบาททุกคนนะครับอย่างเช่นผมเนี่ย ซีรีส์อาชญาโกง นะครับพลิก character เลย พลิก character ซึ่งทุกคนอาจจะมองว่าตลกอย่างเดียวตลกด้านเดียวมาถึงก็มุกอันเนี้ยติดตามเลย ที่ไทย พี บี เอส นะฮะ ซีรีส์อาชญาโกง พี่จะเห็นเลยทุกคนพ่อแม่พี่น้องจะเห็นเลยว่าผมพลิก character แล้วก็คือเปลี่ยนจากคำว่าลูกตลกเฮ้ยมึงทำได้ไงวะ เอ้ยไม่เคยเห็นน่ะเคยเห็นเล่นละครเออเล่นตลกกับพ่อเล่นนู่นนี่นั่นก็คือเป็นบทบาทเป็นอีกแบบนึง บทบาทนี้ไม่เคยเห็นผมบอกได้เลยว่า ต้องที่นี่เลยครับ คำว่าซีรีส์อ่ะ ผมบอกได้เลย ไม่ต่างกันเลย เผลอๆเราแจ๋วก็ด้วยอ่ะดูหรือยังไปดูก่อนดูก่อนจริงๆเผลอๆเราแจ๋วก็ด้วยนี่โอ้โหครบรสจริงๆเพราะว่าผมเกิดมาผมก็ไม่เคยเล่นซีรีส์ผมก็เพิ่งจะมาเข้าใจครับว่าซีรีส์ก็วันนี้แหละ มันมันมันซีรีส์ก็คือเหมือนเราพูดคุยเหมือนพี่คุยกับผมปกติเลยแต่ว่ามันคือมีความเรียวของมัน มันแจ๋วอ่ะเออพอผมพอผมจับทางได้ว่าอ๋ออันนี้เป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า เออเราเริ่มผ่อนคลายเราเริ่มเราเริ่มสนุกเราเริ่มอินกับมันแล้วในผมรู้อยากจริงๆมีหลายซีรีส์มากๆนะ เอ่อที่ทางไทย พี บี เอส เนี่ยเขาเปิดตัวไปแล้วก็มีหลายซีรีส์มากๆที่กำลัง on air อยู่ตอนเนี้ย พี่เข้าไปดูเลยพ่อแม่พี่น้องเข้าไปดูเลยครับผมบอกได้เลยว่า แจ๋วกว่าเยอะ เออ เออหมูกระทะเกาหลีก็หมูกระทะเกาหลีเถอะเจอของไทยเข้าไปแจ๋วก็เยอะเชื่อผมเด้ครับ
จริงๆแต่ว่ามันน่าจะเป็นช่วงของการเปลี่ยนผ่านมากกว่า คิดว่าไม่ตายครับไม่ว่าจะเป็นละครซีรีส์หรือภาพยนตร์เนี้ยไม่มีวันตายสำหรับในช่วงเวลานี้นะครับมันจะมีประเด็นที่คุยกันเยอะมากในแวดวงของพวกเราที่เป็นคนทำงาน การสร้างละครหรือว่าซีรีส์ก็ตามรวมถึงภาพยนตร์ด้วยนะครับว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเยอะมากๆ แล้วก็กลัวว่างานมันจะหายละครมันมีการเปิดกล้องน้อยลง หรือว่าอาจจะไม่ได้เปิดกล้องโดยทั่วไป จริงๆแต่ว่ามันน่าจะเป็นช่วงของการเปลี่ยนผ่านมากกว่า เป็นช่วงการที่เราจะปรับเปลี่ยนกันในในองค์คาพยพนั่นก็คือปรับเปลี่ยนกันแบบว่ายกใหญ่ในในในทุกส่วนของคนทำงาน ไม่เฉพาะคนเบื้องหน้าอย่างนักแสดง แต่ว่าที่หนักเนี่ยก็คือคนเบื้องหลังนี่แหละครับ พวกเราก็จะต้องมีการปรับเปลี่ยนกันค่อนข้างเยอะในในช่วงเวลานี้ ทั้งเรื่องคุณภาพของงานเราต้องยอมรับว่าหลาย ๆ ครั้งเนี่ยเมื่อสมัยก่อนเมื่อเราผลิตงานออกมา ด้วยด้วยปริมาณที่มันเยอะเกินไปเนี่ยมันจะทำให้คุณภาพของงานเนี่ยในบางครั้งอาจจะด้อยทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไม่ได้หมายความว่าตอนที่เราทำงานเราไม่ได้มีความตั้งใจ หรือว่าทำงานแบบว่าลวกๆกันนะฮะแต่ว่า ต้องยอมรับว่าถ้าเกิดปริมาณมันเยอะเนี่ยคุณภาพมันจะลดลง แต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยเมื่อปริมาณมันถูกกำหนดไว้ด้วยกรอบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคนทำงาน หรือว่าเรื่องของเงินก็ตาม มันจะทำให้ปริมาณน้อยลง แต่ว่าเราจะไปเน้นที่คุณภาพ เพราะฉะนั้นเนี่ย คิดว่าไม่ตายครับยังไงวงการของการทำงานของเราไม่ว่าจะเป็นละครซีรีส์หรือภาพยนตร์เนี้ยไม่มีวันตายเพราะว่า พวกเราเนี่ยที่เป็นทีมงานคนไทย มีความรู้ความสามารถมีความเก่งมากๆแล้วก็มีเอกลักษณ์ความเป็นไทยมีกลิ่นแล้วก็รสของละครซีรีส์ภาพยนตร์เนี่ยของไทยอยู่แล้วเราไม่ตายเพียงแต่ว่าเราต้องเปลี่ยนผ่านแล้วก็ เพิ่มเติมในส่วนของคุณภาพซึ่งมั่นใจว่าเราทำได้แน่ๆครับในส่วนของนักแสดงเนี่ยแต่ว่ามันจะต้องมีการดูแลตัวเองเอ่อทั้งเรื่องการ จัดการกับการไปเรียนรู้นะครับของการแสดงเรื่องของการศึกษาเรื่องของบทซึ่งจริงเหล่านี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เป็นพื้นฐานของการเป็นนักแสดงอยู่แล้วเพียงแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันอาจจะมีรูปแบบของการ เอ่อเอาความเป็นสตาร์หรือว่าใช้ใช้ความเป็นดาราซะเป็นส่วนใหญ่สำหรับในส่วนของนักแสดงนะครับซึ่งซึ่งเราก็ต้องยอมรับว่าจริงๆเนี่ยพลังเหล่านั้นก็เป็นพลังสำคัญแหละในการที่จะมาเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนทำให้ละครซีรีส์หรือภาพยนตร์เนี้ย สามารถที่จะโด่งดังหรือว่าขายได้แต่ว่าตอนนี้เนี่ยในส่วนของนักแสดงเองเนี่ยทั้งทั้งตัวที่เป็นดาราเป็นสตาร์หรือว่านักแสดงที่รู้สึกว่าอันนี้เป็นอาชีพที่เราจะต้องมีการพัฒนาตัวเองมากๆขึ้นเนี่ยก็จะต้องไปจัดการในส่วนของการทำหน้าที่ที่เป็นนักแสดงเนี่ยให้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับมีการที่จะไปศึกษาดูแลหรือว่าทำการบ้านกับ ภาระหน้าที่ตัวเองจะต้อง จะต้องทำต่อไปเนี่ยมากขึ้นกว่าเดิม จริงๆแล้วเรื่องของการดูละครน้อยลงเนี่ยแต่ว่าคนไม่ได้ดูละครน้อยลงนะครับเพียงแต่ว่าเรามีแพลตฟอร์มหรือว่ามีช่องทางต่างๆที่จะทำให้เลือกชมได้ได้มากขึ้นหรือน้อยลงเพราะฉะนั้นเนี่ยโอเคอาจจะไม่ได้ดูการผ่านโทรทัศน์อย่างเดียวแต่ว่ามันเป็นการดูผ่าน ช่องทางมือถือไปดูย้อนหลังหรือเก็บไว้ก่อนอะไรแบบนี้คนยังคนยังต้องการที่จะเสพ ความสนุกสนานเสพความสุขจากการชมละครซีรีส์หรือภาพยนตร์อยู่มันมันไม่ได้จะน้อยลงมันน่าจะมากขึ้นด้วยซ้ำเพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องเลือกในการช่องทางที่จะสื่อสารกับกับคนเหล่านี้ที่เป็นคนดูของเราให้มันเข้าถึงมากขึ้นด้วยครับสำหรับการที่จะดึงให้คนนี้กลับมาดู มากขึ้นหรือว่าไม่หนีหายไปไหนแต่ว่าเรื่องของคุณภาพเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญยังยืนยันคำเดิมว่าต่อให้ งานแบบว่าที่ ทำไปโดยที่เราอาจจะไม่ไม่รู้ว่าอย่างนี้นะครับต้องตอบอย่างนี้คือสิ่งที่จะทำให้แบบว่าคน คนกลับมาแล้วก็ดูเนี่ยเรื่องของคุณภาพเป็นสิ่งสำคัญยังไงเนี่ยเราทำงานผลิตงานที่เรามั่นใจว่ามันเป็นคุณภาพอะต่อให้วันนี้เนี่ยเราอาจจะไม่สามารถที่จะดึงคนได้จริงๆแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกบันทึกเอาไว้งานงานนี้จะยังคงอยู่คนก็จะต้องหันกลับมาดูแล้วก็มันจะต้องมีคำที่เขาสามารถบอกได้ว่าอ๋อจริงๆแล้วเนี่ยงานนี้มันเป็นงานที่มีคุณภาพเพียงแต่ว่าตอนนั้นอาจจะเป็นการ first on air เนี่ยเขาอาจจะพลาดไปเท่านั้นเองมันมันยืนยันด้วยที่ชิ้นงานหรือผลงานได้ครับ
ก็จริงๆแล้วมันก็เป็นเป็นข้อเท็จจริงนะครับที่เราก็ต้อง ต้องเปิดใจรับฟังผู้ชมมากขึ้นว่าเขาต้องการสิ่งไหนในวงการบันเทิงบ้านเราแล้วเราก็ต้อง เพราะว่าเราทำงานตรงนี้มันเป็นการทำงานกับผู้ชมอยู่แล้วทั้งคนดูทั้งประเทศถ้าเกิดว่าเราเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของเขามากขึ้นแล้วเราแบบว่าสามารถ ตอบสนองความต้องการของผู้ชมได้ผมก็เชื่อว่า มันจะกลับมารุ่งเรืองได้อีกครั้งหนึ่งเหมือนกันครับผมก็ผมคิดว่าตอนนี้ นักแสดงทุกคนก็ พวกเราทุกคนก็กำลังทำงานให้หนักมากขึ้นนะครับผมในเรื่องของการเป็นตัวละครในเรื่องของการถ่ายทอดบทบาทออกมาเราก็พยายามทำเต็มที่ซึ่งเมื่อก่อนจริงๆเราก็พยายามทำเต็มที่กันอยู่แล้วแหละแต่ว่าตอนนี้เราก็จะมีรายละเอียดดีเทลเล็กๆน้อยๆทั้งผู้จัดผู้กำกับหรืออะไรที่พยายามเปลี่ยนแปลงขนบบางอย่างของวงการบันเทิงไทยที่มันอาจจะเคยเป็นมาแบบนี้แต่ตอนนี้เราเริ่มมีอะไรใหม่ๆขึ้นมาให้ผู้ชมได้แบบลองเลือกเหมือนอาหารนะครับเราก็พยายามปรุงแต่งอะไรใหม่ๆขึ้นมาให้ลองเลือกรับประทานกันดูแล้วก็เชื่อว่าจะมีอะไรที่แบบ ตื่นเต้นแล้วก็ใหม่ๆในวงการบันเทิงไทยให้ให้คุณผู้ชมผู้ดูได้ได้ติดตามกันอยู่ตลอดหลังจากนี้นะครับผม หลักๆผมก็คิดว่าบางทีการทำงานของเราบางทีเราแบบ มันจะติดปัญหาหลายอย่างครับเช่นว่าถ้าเราเล่นแบบนี้เราเขียนบทมาแบบนี้บางทีแบบเรา on air ไม่ได้ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าทุกภาคส่วนทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการกำกับดูแลบทการอ่า on air ภาพยนตร์อะไรเงี้ยก็ต้องเปิดใจกว้างมากขึ้นผู้ใหญ่ต่างๆก็ต้องรับฟังเสียงของเด็กรุ่นใหม่มากขึ้นอย่างเช่นถ้าเราจะมองส่วนมากคนจะชอบเปรียบเทียบกับพวกซีรีส์เกาหลีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับอย่างซีรีส์เกาหลีเราจะเห็นว่าเขาสามารถ มีบทที่หลากหลายได้เข้าไปแตะต้องเรื่องบางเรื่องได้มากมากกว่าละครไทยหรือว่าซีนบางซีนก็สามารถแสดงแบบเต็มที่ได้แต่อย่างของเราเนี่ยมันจะติดบางอย่างเช่นแบบเรื่องบางเรื่องเราอาจจะพูดถึงไม่ได้มากพูดถึงได้แค่มุมบางมุมหรือว่าการแสดงของเราเราแสดงเต็มที่ไม่ได้แบบนี้จะโดนเซ็นเซอร์นะทำให้มันอาจจะดูไม่สมจริงผมก็คิดว่าสิ่งที่ต้องปรับปรุงก็คือเราต้องตามโลกให้ทันนะครับว่าตอนนี้ผมเชื่อว่าโซเชียลเนี่ยมันมันมีมันมีเข้าถึงทุกคนแล้วและทุกคนคุณผู้ดูคุณผู้ชมเงี้ยรับรู้ได้ว่าเนี่ยคือละครนี่คือการแสดงอ่ะอย่างเมื่อก่อนผมเข้าใจนะมันอาจจะยังไม่มีโซเชียลหรืออะไรอาจจะแบบอุ๊ยกลัวว่าจะไปเลียนแบบหรืออะไรแต่ว่าตอนนี้ผมคิดว่าเยาวชนหรือว่าเด็กรุ่นใหม่เขาก็ค่อนข้างที่จะรับรู้มากขึ้นแล้วว่าอันนี้คือการแสดงนะที่มันเป็นแบบนี้มันมีที่มาที่ไปยังไงของตัวละครทำไมตัวนี้มันเป็นตัวร้ายทำไมคนนี้ทำไม่ดีและสุดท้ายอ่ะผมคิดว่าละครอ่ะมันจะสะท้อนอะไรบางอย่างในสังคมกลับออกมาคนดูเขาก็จะได้ตรงนั้นกลับไปเหมือนกันผมคิดว่า ถ้าเกิดว่าเรารับฟังคนดูมากขึ้นหรือว่าแบบกล้าที่จะแบบให้ทำอะไรที่แตกต่างหรือออกจากกรอบเดิมๆที่เราเคยทำกันมานานแล้วเนี่ยมันก็จะสามารถพัฒนาวงการบันเทิงไทยไปได้อีกเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทั้งนักแสดงผู้กำกับทีมงานทุกคนคนเขียนบทมี potential สูงมากนะครับในในเมืองไทยผมกล้าพูดได้เลยแล้วก็แบบมีศักยภาพที่จะพัฒนาละครไทยซีรีส์ไทยภาพยนตร์ไทยให้ไปสู่ระดับโลกได้เราจะเห็นจากแพลตฟอร์มต่างๆที่ ละครหรือว่าซีรีส์เนี่ยมันไปออนไลน์ตามช่องทางแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งต่างๆ เราก็จะเห็นว่าบทแต่ละอย่างเนี่ยมันค่อนข้างที่จะล้ำแล้วก็แตกต่างจากละครที่ออนไลน์ทางช่องทางทีวีปกตินะครับ ซึ่งผมคิดว่าถ้าเกิดว่าเรามีการ แบบเท่าเทียมกันทั้งแพลตฟอร์มออนไลน์และทีวีปกติเนี่ยมันก็ทำให้ละครทีวีปกติมันน่ารับรับชมมากขึ้น แล้วคุณผู้ชมก็จะได้เห็นอะไรใหม่ ๆ มากขึ้นด้วยครับครับก็ฝากนะครับคุณผู้ชมประชาชนทั่วประเทศนะครับ ก็อยากให้ลองสนับสนุนกลับมาดูละครไทยนะครับ ตอนนี้เราก็เริ่มปรับตัวหลายอย่างและอะไรที่เราทำไม่ได้ในอดีต ตอนนี้เราก็ทำได้มากขึ้น การแสดงเราหรือว่าอะไรหลาย ๆ อย่างที่เราแบบอาจจะถูกตีกรอบจำกัดไว้ด้วยอะไรบางอย่างในอดีต ตอนนี้เราก็สามารถที่จะทำได้มากขึ้นแล้ว และผมเชื่อว่าในอนาคตมันก็จะสามารถทำได้มากกว่านี้ แล้วก็จะมีความสนุกมากกว่านี้ จะมีความหลากหลายมากกว่านี้ เพียงแต่ว่าเราก็ต้องการแรงสนับสนุนจากคนดูเหมือนกันนะครับผมก็อยากให้เชื่อใจกันเชื่อใจในวงการนี้แล้วก็อย่าเพิ่งทิ้งกันนะครับผมเราเราจะพาคุณผู้ชมคุณผู้ดูเนี่ยไปสู่สิ่งใหม่ ๆ ได้แน่นอน ผมเชื่ออย่างนั้นครับผม